สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์แบบคุยกันแบบเรียวๆเลยนะ ตกเครื่องบินก่อนที่ว่าจะมาดูไบเออทำไมเราไม่อัดไม่อัดคลิปแบบอะไรอย่างนี้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คิดไม่ทันเนาะเออเพิ่งมาคิดได้ก็วันนี้ เออ เราเป็นคนบึงกาฬนะคะ จังหวัดบึงกาฬมันไม่มีสนามบิน ทุกครั้งที่แบบจะกลับบ้านก็จะนั่งเครื่องไปลงที่อุดรธานี ปุ๊บ วันนั้นวันที่ ยี่สิบสามมีนา ปีหกห้านี่แหละค่ะ คือจะต้องบินกลับมาที่ดูไบ แล้วทีนี้ก็จองเครื่องจองอะไรไว้แล้วแหละ จองเครื่องไว้ ประมาณ ก็รอบประมาณห้าหกโมงอ่ะเออประมาณ เออประมาณห้าประมาณหกโมงห้าโมงกับหกโมงอ่ะอ่ะอ่ะเครื่องออกอ่ะ แล้วยังไง แล้วทีนี้เราอ่ะ ไปนั่งรอ ไปนั่งรอรถตู้ เพื่อที่จะมาที่สนามบินอุดรเพื่อที่จะเข้าอุดร ไปตั้งแต่เที่ยง ไม่มีรถ มีรถรอบบ่ายสอง แล้วเครื่องออกห้าประมาณห้าโมงสี่สิบห้าประมาณนี้แหละ แล้วคิดว่าทันไหมจากบึงกาฬไปที่ อุดร ประมาณสามร้อยโล เออ ปุ๊บ วัดดวง ก็ทำยังไงได้ล่ะเนาะก็เราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้มาเช็คที่ตารางเวลารถตู้ ก็เออมันก็มีรถอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ เออแต่คือยังไงมันก็เป็นความผิดเรานี่แหละที่ไม่ไม่ได้มาเช็คตารางเวลาเดินรถว่ามันมีเวลาไหนบ้าง เพราะว่ามันก็เป็นช่วงโควิดด้วยแต่ว่ามาตรการเขาก็ผ่อนปลดลงบ้างแล้วนะคะ ปุ๊บ เสี่ยงดวงวัดไปเลย วัดไปเลย หกโมง ถึง รถออกบ่ายสองนะคะ รถออกบ่ายสองจากบึงกาฬอะถึงอุดรถึงเซ็นทรัลอุดร เราก็ไปถามพี่แท็กซี่ ให้ไปสนามบินที่ ให้ไปสนามบินอุดรถึงหกโมง เรียบร้อยไม่ทันเครื่องออกไปแล้วจ้าปิ้วบินไปแล้วจ้า แล้วตอนนั้นคือ เฮ้ยแล้วสายการบินที่เราจองอ่ะเขาเขามีคือนั่นคือรอบสุดท้ายนะ แล้วเราก็ไม่รู้สายการบินอื่นด้วยนะ ว่าเขาจะมีไหมเออเดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง